คือเรื่องโรงสีเนี่ย นะฮะ โรงสีเล็กโรงสีใหญ่เนี่ยนะฮะ มันทำงานได้หมด นะฮะถ้าทำงานใหญ่โรงสีใหญ่นะครับเรา โรงสีเล็กก็ทำได้เท่าโรงสีใหญ่นะฮะกองทัพมด เพื่อรายได้ค่าจัดการอะไรต่างๆมันจะถูกจัดสรรมันก็จะมีต้นทุนที่ต่างกันเราไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นเราต้องการให้ชุมชนได้ประโยชน์นะครับทีนี้ชุมชนก็จะมี ความรู้และอำนาจเข้าไปบริหารในการผลิตได้แต่ถ้าโรงสีใหญ่เขารับผลิต <coughs> นะครับเขารับผลิต นะฮะเราก็จะชุมชนเราก็จะอาจจะสูญเสีย รายได้บางส่วนบางเรื่องไปนะครับในภาคการผลิต คือเจตนาผมอยากให้ชุมชนผลิตแต่ถ้าโรงสีเขาอยากจะผลิตก็มาวางเงื่อนไขกันมาวางระบบกันเราไม่ยากเพราะงานมันต้องเติบโตโรงสีใหญ่ก็ต้องมีคุณสมบัติที่ดีกว่าอยู่แล้วแต่ <coughs> ประโยชน์ มันมีอะไรบ้างชุมชนเราได้อะไรบ้างหรือคุณจะได้ประโยชน์อย่างเดียวแล้วคุณไม่ให้ชุมชนนั่นก็คุยกันไม่ได้นะครับผมมีชุดความสำเร็จนะครับเพราะนั้นเองผมจะไม่คุยเสียเวลา นะไม่ว่าจะลงสีไหนก็แล้วแต่เพราะว่าคุณเสียประโยชน์แน่คือคุณจะไม่มีข้าวเข้าโรงสีในอนาคตไม่เกินปีครึ่งแค่นั้นนะฮะ ผมปีครึ่งเนี่ยอย่างสูงสุดช้าสุด3ฤดูนะฮะพวกผมรอได้แล้วก็เร็วด้วยนะครับผมพูดได้เต็มปากเลยชุมชนเข้มแข็งเราเนี่ยนะฮะโรงสีนะครับ โรงสี นะคุณจะซื้อข้าวแข่งกับชุมชนเราเนี่ย ไม่มีประโยชน์ นะครับเพราะชุมชนเราเนี่ย โรงสีเอาข้าวไปขายแล้วค่อยเอาเงินมาให้ชาวบ้านนะครับซึ่ง เราเห็นมาเยอะบางโรงสีไม่ได้เหมารวมนะบางโรงสีก็ดีนะครับเพราะนั้นเองในการบริหารจัดการเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าเราจะเอากองทุนมาจากไหนเรามีมากกว่าโรงสี10โรงมาซื้อข้าวแน่นอนนะครับภายใน1ปีนี่ประกาศไว้ก่อนเลยไม่ฉะนั้นมาหัวเราะฟันหักทีหลังไม่ดีนะครับตอนนี้หักไปเยอะแล้ว นะครับขอให้ทีมอเวนเจอร์
ท่านสามารถ
เดี๋ยวก็
สอนข้อมูลนี้แล้วก็กดเข้าสู่ระบบ
ทีมหลังบ้าน นะฮะ